เอาวิถีไทบ้านวิถีอีสานวิถีไทอุบลครับกับเซียนอาจ
สวัสดีครับ
วันนี้มาหาอยู่
FC ประมาณคือเก่าครับ
หากินนะครับ มีเบ็ดมาพร้อม
ใส่เบ็ดครับมื้อนี้
เขาสิใส่เบ็ดหยังคือมาหกแถอาจ
เบ็ดเอียนครับ
เบ็ดเอียนมันบ่เบ็ดปลาไหล เขาสิใส่เบ็ดปลาไหล มาเบิ่งวิธีการใส่สูตรของเซียนอาจ ผมให้เบิ่งสูตรของผมแล้วล่ะนะครับผมบัดนี้มาเบิ่งสูตรของเซียนอาจ วิธีการใส่เดือนเขาก็เสียบแบบนี้เนาะ
แม่นแล้วแต่สูตรไปสูตรมัน
ใส่เดือนเสียบแบบนี้นะครับผมโคกๆแบบนี้ให้จังไดบัดนี้
กดออกให้เล็กน้อยแล้ว
กวดออกจังหน่อยอันวะ
แม่นแต่ว่าทั้งไก่ปล่อยเลย ตั้งแต่ทั้งเดียวออกทั้งขาง
เอาออกทั้งข้างเอา
แม่นบ่ได้จกขึ้น
เขาบ่ต้องจกขึ้น
บ่ สไตล์ไปสไตล์มัน
ครับ
ว่าผมใส่แนวนี้
บ่ต้องจกขึ้น จ่อเป็นหูลงไป จ่อเป็นหูลงไป แล้วก็ย่อน เหยื่อลงน้ำหูนะครับ หย่อนลงไป คือเป็นเหยื่อไส้เดือน
แม่น ใส่เดือน
มันก็กินสุยางปลาก็กินมันบ่อาจ
กินคือกันครับ
ปลามาเห็นปลาก็กิน
ปลาไม่เห็นปลาก็กิน
ปลามาเห็นปลาก็กิน
ปลาไหลไม่เห็นเด้อปูเอ้ย
เหยื่อไส้เดือนครับเหยื่อไส้เดือน
มาใส่เทื่อแรกใส่ เบ็ดคัน มันตัวใหญ่ให้เด้อ
แล้วแต่สูตรครับบางคนก็เอาตับไก่ตับหมูซะนะ เขาก็เอาสิ่งที่มันบ่ได้ซื้อนี่แหละนะครับสิ่งที่บ้านเฮามี คือไส้เดือนครับไส้เดือน
ใส่มุมเนี่ย การเสียบเนี่ย นั่นเสียบผมก็เสียบ อุปสรรค
น้ำ
แม่น
มันหกนี่แหละ
นั่นเสียบผมก็เสียบจังสีเด้อ เสียบสอง ทกสองห้าอันก็ทกสาม
ใส่ทบเสียบทบ
แม่นนี่ มันออกมาเป็นรูปแบบ อันนี้ใน กรณีที่ สูตรผมเนี่ย แต่ว่าสูตรผู้อื่นผมบ่ฮู้ว่าเฮ็ดจังได นี่สูตรผม
โอ้
เฮ็ดแนวนี้แล้วเสื่องหมากเบ็ดจักหน่อย
ต้องเสี่ยงปลายมันนำ
แม่น
เสี่ยงปลายเพราะว่าเขาบอกว่าเวลามันกินถึกหมากเบ็ดมันสิคายแม่นบ่
แม่น
มันได้หมากเบ็ดมันสิคาย
แต่ว่า สูตรผู้อื่นผมบ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดแนวใด แต่สูตรผมเฮ็ดแนวนี้
จากประสบการณ์
แม่น
จากประสบการณ์ของเซียนอาร์ต
ผมเฮ็ดแนวนี้
ปกติเพิ่นนี่เป็นเซียนตุ่มครับใส่ตุ่ม เซียนบ่เซียนก็จนได้เฮ็ดตุ่มเองครับเฮ็ดตุ่มเองเฮ็ดง่าเอง เป็นปลาเลิกๆแบบนี้นะพี่น้องเป็นปลาหกๆแบบนี้นะครับผม ลองเอาไปใส่เบิ่งนะครับแต่ว่าระวังแหน่ทั้งลุ่ม บ่เทื่อมีหนามครับ
นี่ดีแบบ ปักโลกไปไว้
ค่อยๆลูบทั้งลุ่มครับบ่เทื่อถูกหนามถูกหยังอะนะเฮาก็บ่ฮู้ครับ
ของแม่น้ำ
เฮาบ่เห็น
มันบ่เห็น
นี่ล่ะมันหกแบบนี้พี่น้อง ยิ่งรกยิ่งชอบนะครับสำหรับปลาไหล ก็สิว่าเป็นหม่องอนุบาลเอียนเป็นบ้านเอียนเป็นบ้านปลาไหลเพราะว่าแถวนี้ ยามแล้งเฮาบ่ได้ขุดเนาะอาจเนาะ บางหม่องเฮาไปขุดเอามาอนุบาลมาเลี้ยงไว้ครับ ขุดมากินแหน่แถวนี้บ่ได้ขุดเลยครับ ครับพี่น้องครับนี่คือหมายเฮามาใส่เบ็ดเอียนครับ เห็นแต่หลังคาน้อยๆครับเป็น กระต๊อบของผู้หมวดหมังอ้ายทรายนะครับ นี่ปลาแถวนี้เฮามาใส่เบ็ดเอียน แต่กี้ก็เป็นไร่นานะครับเขาเจ้าเฮ็ดนา พอเวลาผ่านไปตกรุ่นลูกรุ่นหลาน นะครับเขามีการมีงาน นะครับไร่นาก็ถูกปล่อยไว้แล้วก็ มันบ่คุ้มนะครับค่ารถค่าปุ๋ยค่าเกี่ยว โอ้ค่านั่นค่านี่นะครับมันบ่คุ้มค่าเพิ่นก็เลยปล่อยไว้ นะฮะเป็นหม่องล่ามงัวของผู้หมวดมังครับ ประมาณทุ่มครึ่งครับเฮาสิเริ่มยาม เสียบเหยื่อไว้ครับ นะ เซียนอาจมาแล้ว อันนี้คือหนองสาใหญ่ หนองสาใหญ่บ่แม่นไร่นา ครับเสียงเขียดฮ้อง วิถีชีวิตการหาอยู่หากิน ร้อนอยู่บ่อาจ บ่ร้อนเนาะ ลางเทื่อก็กินรอบดึกลางเทื่อก็กินยามมื้อเช้าอะนะ สายบ่ติง เสียบไว้ถ้ายามยามมื้อเช้า เทื่อ เพิ่นกินยามมื้อเช้า คันหมานก็คือสิมีคลิปต้มให้พี่น้อง เบิ่งอยู่ดอกครับต้มเอียน หือ คือ
ไป
คือไปจังซั่นบ่
ของยาบ่
เออ ลักษณะการกินของเอี่ยนนี่เขาสิหมุนนะครับ คันแม่นหลุดเด้ คันแม่นหลุด มันสิเป็นหญ้าเป็นปุ่มติดนำสายติดนำหมากเบ็ดเลย แต่ถ้าเอาหมากเบ็ดไปกอไว้ซื่อๆนี่ก็คือปลาครับ เป็นปลาเป็นหยังไป เขาสิเสียบไว้ถ้ายามมื้ออื่นจังซี่นะ
ได้แล้วครับ
สายมันยาว ตัวนี้สายมันยาว ของผม ผมมัดยาว อันนี้เป็นสระครับ บ่แม่นไฮ่นา เป็นสระ
ถืกแล้ว ถืกแล้ว
ฮะ
ถืกแล้ว ถืกแล้ว
เห็นโตบ่
เห็นแล้ว เห็นแล้ว ได้แล้ว ตัวเสียมันได้ เดี๋ยว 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 ของยากของยาก
เอี่ยนนี่สิเอาหางเด้อครับ ไปเด้อ เวลากินเบ็ดครับ เพราะว่าปากเขาติดหมากเบ็ด เขาสิเอาหางเกี่ยวหญ้าดึงไปจนเจ้าของเบิดแฮงพุ้นเด้
เอา ได้แล้วตัวหนึ่ง ได้แล้ว ได้แล้ว เบ็ดประมาณบ่ แม่น แม่นบ่ส่ง แม่นแล้ว
สิได้ต้มสู่พี่น้องกินอยู่ดอก คันมันอยู่
ล็อกก่อน
ใส่นิ้วล็อกบ่ ใส่นิ้วล็อกไว้ นี่ ดึงหญ้ามาโลด ก็มีอยู่ตัวละ มีอยู่ มีอยู่ นะ ก็ถือว่านี่ละ เอี่ยนรุ่นนี้ครับ <coughs> เขาสิไปใหญ่ช่วงกลางๆฝนเนาะ อาดเนาะ
แม่น
โอ้ ได้การอยู่
ได้การอยู่
เออ เออ นี่
ถือว่าหมานอยู่
เออ
อู้ กินเลิกเลย
กินเลิกแม่นบ่ กลืนเลยแล้วครับ บ่ซั่นบ่ได้เด้ครับ บ่ซั่นหลุด
กินเลิก
แม่น ถ้าบ่ซั่นหลุด
จังได๋ล่ะ ผมก็ปลดบ่เป็นได้เนี่ย
บ่ปลดแล้ว เอา จุดสายเลย
จังเอาใหม่นะครับเนาะ
แม่น นี่ เอา
หลัง
นี่ เออ เอา เป็นตัวประกัน
ตัวประกัน มันจะอยู่ให้ไหม
ใช่ละ คันเบ็ด คันเบ็ดอยู่ไสล่ะ โอ้ คือดึงคักแท้
โอ้ แต้มหนึ่งคือกัน
โอ้ โอ้ล่ะ การเฮ็ดสายเอี่ยน สายปลาไหลนี่ ก็บ่ต้องเฮ็ดสายยาวแม่นบ่อาด
บ่ครับ
บ่ต้องเฮ็ดสายยาว เขาดึงไปไกล โอ้ อยู่อยู่แม่นบ่
อยู่ครับ อยู่
ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ ได้ต้มอยู่ดอกซั่นเอ๊ะ อาด
ได้ต้มอยู่
ต้ม ได้ต้ม ต้มกินข้างหนองสา หมาน หมานอยู่ หมานอยู่ เฮาบ่ฮู้ว่าตัวใหญ่เขาสิออกบ่แต่ว่ารุ่นนี้ล่ะเฮาเคยได้ มันจะเป็นรุ่นนี้ครับนี่จะเป็นรุ่นนี้นะครับพี่น้อง
ต้มงาม
รุ่นนี้ล่ะ
โอ้ยเกือบมันบ่อยู่
เห็นบ่
แม่น ปิ่มๆนึงน่ะ
นี่แหละสาเหตุที่เฮ็ดให้หลุด
เอามาห่อให้นะครับ ถัง นี่
นี่
เมนูมื้ออื่นเช้า
สองแต้มแล้ว เสียบไว้เดี๋ยวพยายามอีกรอบนึงเราจึงเมื่อ อ่ะบัดนี้เป็นเบ็ดน้องอาร์ตครับ เป็นเบ็ดเซียนอาร์ต เป็นหันยามของผมสลับกับน้องอาร์ต ดึงอยู่แม่นบ่
ดึงแล้วดึงแล้ว
ติงอยู่แม่นบ่
ติงอยู่ติงอยู่ ได้แล้วได้แล้ว
ครับ
อยู่บ่เนาะ
ล็อกดีๆ ล็อกเอียนไว้ก่อน
ถึงแล้วถึงแล้ว เดี๋ยว
ถึงช่วงถึงจังหวะจะอยู่ นี่ รุ่นต้มรุ่นต้มรุ่นผัดบางคนก็มักผัด จุดสายเลยครับเพราะว่าเขากลืน
นะ ลงเลย ต้องไปเฮ็ดใหม่
ดึงอีกแล้ว ดึงอีกแล้วพี่น้องนี่ลักษณะการกินนี่ขั้นจะก็ลงแบบนี้ครับไปน้ำๆเลย <coughs>
แบบนี้แบบนี้
แบบนี้นับเลยนับแต้มเลย
คืนครับคืน
เดี๋ยวเขาสิจูด
ตัวละสี่อย่างนั้นบ่
สี่ตัวนี้
ต้มแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว สี่แต้มครับ โอ้ขึ้นมาเกี่ยวอยู่เทิงพี่ นี่พี่ลักษณะนี่ครับขึ้นมาเกี่ยวอยู่เทิงครับ นี่ขั้นอยู่นี่ครับขั้นอยู่นี่ ดึงสายขึ้นมาเกี่ยวอยู่พี่ โอ้รุ่นนี้งามเลยนี่ ล็อกไว้เด้อ <laughs> ล็อกไว้ดีๆเด้อ เห็นบ่ข้าวเดียว นี่
กินเล็กกว่าละ
ข้ามมึงหมากเบ็ด ข้ามมึงปากมันมีเบ็ดกอบ่หรือเขาอยู่ใน
บ่เลิก
บ่ จับตัวไว้เด้อคันติดบ่เลิกเด้อ ล็อกไว้เด้อ กำหัวเลย โอ้รุ่นนี้งามอย่างนี้ มาเลย โอ้งาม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  รุ่นนี้งาม บ่ลึกเป็นบ่
บ่ครับ
บ่ลึกแต่ว่า ปลดยากเด้ ปากเขาเหนียวปากเขาแข็ง ลักษณะนี้ครับ แข็งเลยอาจปากแข็ง ปากแข็งปากเขาแข็งเอียน
ทางมีอาการ
อีกหลังหนึ่งที่มีอาการครับโกง โกง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิอยู่หรือบ่ครับ หรือดึงไปของหญ้าดึงไปหลุดนะ
อยู่ครับอยู่
อยู่อยู่แม่นบ่
ได้เกือบอยู่
โอ้งาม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 
น่าจะ
เห็นแล้วพี่น้อง หาวิธีเอาออกบาดนี้ <laughs> หาวิธีเอาออก
บ่เลิกเด้
นั่นบ่
บ่เลิกเด้
ล็อกแน่นๆโลดซั่น ล็อกไปแน่นๆ ใส่นิ้วล็อกด้วยครับ ใส่นิ้วล็อกคันบ่มั่นใจว่าเขาจะอยู่หรือบ่นะครับ
กันไว้ก่อน กันไว้ดีกว่าผ่าน คันผู้ เขาเอาเสี้ยนน่ะเขาบ่ล็อกไว้แล้ว ก็หูวิธี
ตัวงามถือว่างามอยู่ครับรุ่นนี้แหละครับเอียนย่ามนี่ครับเอียนใหม่
โอ้เลิกติด
เอียนฝนใหม่
กินเลิกอยู่
เอียนฝนใหม่เอียนฝนใหม่
ว่ามันกินบ่เลิก กินเลิกกี่ต้น ว่ามันกินบ่เลิก
เขาสิจูดสายเพราะว่าเขากลืนครับ นี่ อันนี้จังไปใส่สายใหม่ยักใหม่ เขาสิมาสรุปผลงานกันนะครับผม สรุปให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ใส่ยามมื้อแลงครับ การใส่เบ็ดปลาไหลนี่นะครับขอ เป็นช่วงยามมื้อแลงนะครับอย่าใส่ไว้บ่าย 2บ่าย 3อย่ามาใส่ไว้ครับเพราะว่าปลาน้อยเขาจะวน พวก ปลาดุกปลาเข็งเนี่ยนะครับลูกปลาเข็งช่วงนี้นะครับผม เอาลิ้นน้ำออก จักหน่อยให้พี่น้องเบิ่ง
เอาใส่ถุงไว้ก่อนก็ได้ครับ
ใส่ถุงไว้ก่อนก็ได้
ให้มันลิ้นน้ำออก
ปลาไหลครับ
พวงเนี่ย
แต่ว่าปลาไหลกินเบ็ดนี่นะครับ เขาสิอยู่ได้บ่ดนเด้อพี่น้องเด้อ บ่เกินมื้อหนึ่งสองมื้อนะ เขาสิตายครับ แต่บ่คือพวกข้าวตุ้มข้าวลั่นนะ เพราะว่าเขากลืนหมากเบ็ด เขาดิ้นนะ เบ็ดไปกอไส้กอพุง
เขา เอาไว้บ้านผมก่อน
เอาไว้บ้านอาร์ตก่อนก็ได้ แต่ว่าก็คือสิบ่ตายดอกอาร์ต
บ่ตายครับ
เออ เดี๋ยวเด้อ
แล้วน้ำมันจั่งเอาลงมาครับเนาะ
แม่น อ่ะ นี่ เอาเทให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้ บทสรุปนะฮะ เอี่ยนใหม่ เอี่ยนใหม่ครับ นี่ เอี่ยนใหม่ ตัวงามอยู่
สอง สาม สี่ ห้า หกตัว
โอ้ หกพุ้นบ่
หกครับ
ปาดโถ
หกแต้ม หกแต้ม
เดี๋ยวจั่งสิต้มสู่พี่น้องกินเด้อครับเด้อ ต้มส้มเนาะอาร์ตเนาะ
แม่น
ต้มส้มนะฮะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ปิดคลิปนี่แหละนะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ น้องอาร์ตนำ
ราตรีสวัสดิ์ครับ
ครับผม ราตรีสวัสดิ์ครับ เฮาสิไปนอนละบัดนี้ครับ
ได้พอต้มแล้ว ได้พอ